ประเพณีไทยเมื่อสมัยครั้งเก่าก่อนเอ่ยเล่น
ขอเชิญร่วมทำบุญทอดผ้าป่าสามัคคี และพิธียกช่อฝาศาลาปฏิบัติธรรม ณ วัดศรีบุญเรืองบ้านหนองกุ่งตำบลหนองเขียดอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น วันพุธที่ สิบสอง และวันพฤหัสที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ วันพุธที่ สิบสอง เมษายนทอดผ้าป่าสามัคคีและชมหมอลำคณะเพชรลมบน วันพฤหัสที่ สิบสาม เมษายน นายอำเภอชุมแพนางสุภาวดีศรีสุขวัฒน์เป็นประธานพิธียกช่อฟ้าศาลาปฏิบัติธรรม ทางคณะกรรมการพร้อมชาวบ้านหนองกุ่งตำบลหนองเขียดอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น
อย่างเขา
จึงขอบอกบุญมายังท่าน
นี่พี่ไปไหน หรือเจ้าไปมีแฟนใหม่ลืมเราวิ่งไล่ในวันสงกรานต์